คืนเนี้ย มันเป็นคืนของพวกพ้องเว้ย
ขอให้ความจนจงพ่ายแพ้ต่อความเมามาเพื่อน
และขอให้ความรักแห่งซวย จงลงไปในลำไส้เล็กของเราด้วย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ถ้าพรุ่งนี้ใครจำอะไรได้อ่ะถือว่าแพ้นะเว้ย
ได้เลยเพื่อนฉันจะลบไอ้ความทรงจำนี้ให้เหมือนกับล้างจานโดยใช้น้ำเปล่าเลย
แต่ฉันจะจำไว้อย่างหนึ่งเมื่อมีเพื่อนนั่งดิ้งด้วยกันในวันที่ฉันไม่มีอะไรเลย แต่พวกแกก็ยังอยู่กับฉัน
โอ้โคตรซึ้งเลยว่ะมา ชน
โอ้ ทำไมปวดหัวอย่างนี้วะ โอ้ย
เพื่อนชั่วนะเพื่อนชั่ว ไม่มีใครเอาฉันกลับห้องสักคนเลยวะ เฮ้ย ไอ้อาร์ม ไอ้อาร์มตื่นได้ยินใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยเสียงดังทำไมวะปวดหัวจะตายแล้วเนี่ย เฮ้ยไอ้นิว มันไปอยู่ในสภาพไม่ได้วะ ตื่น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 
เลิกแหกปากได้แล้ว
ทำไมสภาพเป็นแบบนี้
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันเว้ยเมื่อคืนมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ เฮ้ยอย่ามาส่ายหัวอย่างนี้ดิวะพวกแกต้องช่วยฉันนะเว้ย
ได้ได้ได้ครับเดี๋ยวทำบุญไปให้นะเพื่อน
เออขอข้าวเหนียวเยอะๆเฮ้ย ไม่ใช่เว้ยคือฉันตุยได้ไงตุยตอนไหนเมื่อคืนยังนั่งอยู่ด้วยกันแท้ๆ
เออนั่นดิ อาร์ม มันไปตุยตอนไหนวะ
ไม่รู้เมื่อคืนก็ไม่ได้มีใครออกไปไหนไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ได้ฝันนี่ว่ะ
ไง ยังไม่พร้อมจะเห็นอะไรแบบนี้เลยว่ะ
เหมือนกันตอนฉันดูหนังผีปิดตาตลอดแต่เนี่ยเจอของจริง
ได้ยินเว้ยขึ้นมา จะกรี๊ดอะไรกันนักหนาวะไม่เคยเห็นคนตุยหรือไง
โอ้โหเจอแบบนี้ใครไม่กรี๊ดบ้างวะ
เนี่ยคิดแล้วมันคือแก
เกิดอะไรขึ้นวะ หรือว่าฉันจะลื่นล้มหัวฟาด
แต่ก่อนเดินขึ้นมา ฉันเห็นมีดเปื้อนเลือดอยู่ในครัวนะเว้ย
ฉันว่าแกโดน
ฮะ เอาละใครทำ
ฉัน ฉันฉันไม่ได้ทำนะเว้ยนิว
บอกผมผมผมเปล่า
ถ้าแกสองคนไม่ได้ทำอ่ะแล้วเมื่อคืนมันมีใครอีกนอกจากพวกเราวะ
ก็ไม่มีนะเว้ย เมื่อวานพวกเราก็นั่งอยู่กันสามคนอะ
เฮ้ยเมื่อคืนมีคนมาหาเรานะเว้ย ประโยค
น้ำแข็งหมดยังวะ เอ้านิวไปเอาน้ำแข็งเหรอวะ
ไป
ฮะ ไปไหนนะ
ไป
ฮะ ไปไหนอะ
ไปขี้
ไม่ต้องไปแล้วมั้ง
ไอ้นิวมันไม่ลงมาสักทีวะ ไอ้นิว ลงมาได้แล้วคนจะเข้าต่อ
หน้าบ้านเลยเพื่อน
โอ้โห ใครอะ
ฉันก็แค่มาตรวจความเรียบร้อย
แล้วป้าเขาจะทำไอ้นิวทำไมวะ
หรือที่ป้าเขาทำเพราะเองไปเห็นอะไรเข้าหรือเปล่า
แกหมายถึง ฉันไปเห็นป้าแกจัดการคนอื่นอยู่แล้วฉันไปเห็นอย่างเงี้ยเหรอ
ป้าใช่ไหมครับป้าทำเพื่อนผมใช่ไหม
แล้วป้าทำไปทำไมครับ
นี่ยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ป้าทำอะไรอ่ะ เฮ้ย
ทำไมไอนิวไม่ลงมาสักทีวะ ไอนิว ลงมาแล้วมาเข้าต่อ
ไปข้างนอกเลยเพื่อน โอ้ย ไม่ได้กินซะหรอก
ทำไมมันร้อนจังวะ สงสัยแอลกอฮอล์ในตัวมันจะพลุ่งพล่าน
สภาพหน้าไม่ได้ต่างจากฉันหรอกเว้ย
ตุยแล้วเหรอเนี่ย
ฉันก็ด้วยเหรอ
ว่าแต่ แล้วทำไมป้าเห็นพวกผมอะ
ฉันอยู่ตรงนี้มานาน ทุกปีจะมีเด็กมาเช่าอยู่เสมอ เมาเหมือนเดิม ตายเหมือนเดิม และไม่ยอมรับความจริงเหมือนเดิม พวกแกคิดว่ามีคนทำ ทั้งที่ทำเอง ทั้งเมา ทั้งไฟดูด และลื่นหัวฟาด พอพวกเองเป็นผี ก็จะลืมทุกอย่าง แล้วหาคนทำอยู่อย่างนั้น ถ้าไม่ยอมรับความจริง ก็ไม่ได้ไปเกิด
แล้ว ป้าเป็นใครครับ
ฉันเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ ลูกชายฉันเสียที่นี่ เพราะกินเหล้ากับเพื่อน ไม่มีใครช่วยทัน ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็ต้องคอยเตือนพวกที่มาเช่าบ้านหลังนี้ทุกปี เพราะถ้าไม่รู้ตัว ก็จะวนอยู่อย่างนี้ตลอดไป
คือ มันต้องเป็นอย่างนี้ตลอดเลยเหรอครับ
มันคงเป็นอาถรรพ์ของบ้านหลังนี้ที่ไม่ควรมากินเหล้า และเป็นอย่างนี้ทุกปี
เราจะเอาไงต่อเนี่ยเพื่อน
ไหนๆพวกเราก็ตุยกันหมดแล้วอ่ะ ฉันว่า ไปกินเหล้ากันดีกว่าเพื่อน
ไอ้ไอ้พุทธ
เดินก็ลำบาก โชคดีนะป้า
โอ้
โอ้
ผีก็ต้องมาให้สุดเลยดิพี่
ขนาดเป็นผีแล้วยังดื่มได้ใครมันจะไปเชื่อวะ
กินเสร็จแล้วก็รีบไปนะฉันจะเคลียร์บ้าน
ครับป้า เฮ้ยแต่จริงเนี่ยพวกแกต้องเรียกฉันว่าเป็นผีรุ่นพี่นะเว้ยเพราะว่าฉันตุยก่อนแก
อืม อืม
เฮ้ย จะเศร้ากันไปทำไมวะเมื่อกี้ยัง alert กันอยู่เลย
คือเราต้องอยู่แบบนี้ไปตลอดเลยเหรอวะ
นี่พวกเราจะต้องอยู่ในลูปนี้จริงเหรอ จะมีใครมาช่วยพวกเราหลุดออกจากลูปนี้ได้ปะวะ
แต่รู้ไหม พวกเราไม่ได้เมาจนตุยนะเว้ย แต่พวกเราก็ไม่เคยยอมรับอะไรจริงๆสักอย่าง
หมายถึงอะไรอ่ะ
อ่ะ เอาอย่างเมื่อคืนนะ เรานั่งเมาจนลืมตัว ไม่ห่วงเพื่อนไม่ห่วงตัวเอง คิดแค่ว่าสนุกตลกเฮฮา ตอนที่เราตุยเนี่ยเรายังคิดว่าคนอื่นมาทำเพราะการโทษคนอื่นมันง่ายกว่าการที่เรายอมรับผิด
เออ มันก็จริงแบบที่แกว่า เพราะตอนมีชีวิตไม่เคยคิดอะไรลึกๆแบบนี้ คิดแต่ว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยทำ ค่อยเริ่มใหม่ พอมาตอนนี้ ก็ไม่มีพรุ่งนี้ให้เริ่มใหม่แล้วจริงๆ
ฉันก็ยังอยากสนุกอยากเมานะ แต่ตอนนี้มันไม่มีร่างแล้วมันก็ ไม่มีความหมายใช่ไหม
ใช่ ไม่มีความหมาย ถ้าเรายังไม่ยอมรับว่าตัวเองไปต่อไม่ได้แล้ว
แต่อย่างน้อยเราก็ไปพร้อมกันนะเว้ย
อืม ไปแบบโง่ๆด้วย แต่มันก็เป็นตอนสุดท้ายที่เราได้อยู่ด้วยกันนะ
ฉันจะจำมันไว้อย่างดี เมื่อวันสุดท้ายที่ฉันไม่มีชีวิตอยู่แล้วอ่ะ ฉันได้นอนดมผ้าเช็ดเท้าเลยว่ะ
<laughs> ของแกงดีนะเว้ย ของฉันเนี่ยหัวไม่จุ่มลงชักโครกก็บุญละ
แกยังดีหัวล้มหัวฟาด ฉันโดนไฟดูด อยู่อย่างเงี้ยโอ้โหชักอยู่คนเดียวนะไม่มีใครเห็นด้วย
มาเว้ยเพื่อมิตรภาพ
เพื่อการยอมรับ เพื่อการเกิดใหม่อีกรอบที่ไม่ได้โง่เท่ารอบนี้
เพื่อการเกิดใหม่อีกรอบที่ไม่ได้โง่
หวังว่าจะมีเด็กดีๆที่ไม่ชอบมั่วสุมมาเช่าบ้างนะ